สีสีแก้ววันท่าแล้วให้สมพรสีสุดโทแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทาย่อวายญาสีปฐมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดาลทวน ขอให้บุญสู่คำน้ำห้อยสุบัติยางเนื้อว่างชิวพระไตแก้วหุงเฮืองแล้วแน่ทอน วอนอินทาพมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงสักขีฟ้านาคาเจ้าปราจาเริญ เสินทั้งสองพระองค์เจ้าปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งฟังนาคราชพระบาทไทยยินดี เสิงกอ